สบายดีจ้าพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า
ป้าลุง
มื้อนี้กะน้องนัทกับน้องทองอยู่เฮือนสองคนเนาะน้องทองเนาะ
โดย
น้องทองกะหากะเลิกโฮงเฮียนมา แม่น้อยเพิ่นกะไปเรียบร้อยแล้ว แล้วกะน้องนัท มื้อนี้น้องนัทสิไปเกือไก่ให้สาวอ้น แล้วกะเกือปลาให้อ้ายน้าเลย กะแจกะอยู่นำน้องนัท กะแจเฮือนเพิ่น เฝ้าเฮือนพี่น้องกับน้องทอง มื้ออื่นเพิ่น เอ้ย มื้อฮือเพิ่นกะมาแล้ว
มื้ออื่นเนาะน้องทอง ข้อยบ่ได้ไปโฮงเฮียน
เป็นหยัง
พัก ครูไปรวม
อ๋อ ครูไปรวมบ่มื้ออื่น
โดย
ไปโฮงเฮียน ข้อยไป เจ้ากะเฝ้าเฮือน นี่กะไอติม ไอติมมาหาอยู่มื้อนี้กะ มาถามหาทองไปไสเด้ กะทองยังบ่มาแต่โฮงเฮียน อยู่เฮือนเจ้ากะ บัดนี้เฮาสิไปเกือปลาแล้วกะเกือไก่ให้สาวอ้นเลยเด้อจ้า แล้วกะสิ น้องทองกินข้าวแล้วบ่
ยัง
ให้น้องทองกินข้าวเลย เอาปิ้งไก่มาพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้า ขอบบ้า ตอนแลงพี่น้องเอ้ย ลมเย็น แดดพร้อมหน่อยหนึ่ง น้องทองกำลังไขฮั้วพี่น้อง ไขได้บ่
บ่
หึ โอ้ ก็เพื่อสิไขได้นะน้องทอง ย่างมาทางหลังพี้ เกือไก่ให้เพิ่น แล้วก็สิเกือปลาให้อ้ายน้า ปลาอยู่พู้นเบิดได้ทอง ไป ย่าง
เอื้อยนัทลาวก็สิตักฮำเลยจ้า ฮำไปเกือไก่
เกือไก่เลยพี่น้อง
เกือไก่แล้วก็เกือปลาเนาะเอื้อยนัท
ปลาก็ใส่ฮำ เออ เบิ่ง
บัดนี้เอื้อยนัทก็สิตัก วันนี้เอื้อยนัทก็สิตักใส่ ให้มันก้อยน้ำมันมาอันนั้นก่อนจะ เอื้อยนัทจั่งสิเอาไปเกือไก่เนาะเอื้อยนัท เกือไก่แล้วเฮาก็จั่งไปเกือปลา มันมีเนี่ยสวนสาวอ้นกะ ผักหมี่สีส้มลาวก็มีหลายเนาะ เอื้อยนัทเนาะ ของสาวอ้น น้องทองกับน้องนัท น้องนัท น้องทองเป็นมือกล้องให้เอื้อยนัทเด้อจ้า มาเกือไก่ให้สาวอ้น เอื้อยนัทก็ความ แล้วก็คนเด้อจ้า ส่วนนี้เป็นฮำไก่เนาะ
ฮำไก่ มันบ่แล้วปานใดดอกเนาะ สิไปถอกให้ไก่
โดย
ก็ไปเกือปลา
บัดนี้เฮาก็สิไปถอกให้ไก่ก่อนเด้อจ้า เอื้อยนัทลาวก็สิย่างเข้าไปเกือไก่แล้วเด้อจ้า เพิ่นไก่ก็ได้หลาย
นี่เนาะทางขาของ
โดย เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งข้างในต่อเลยจ้า บาดนี้เอ้ยนัดเราก็สิเข้าเกลือไก่เลยจ้าผู้ไก่น้อยบักไก่ไล่มันอยากกินน้องทองก็สิเข้าในถ้าเบิ่งคลิปอยู่ในต่อเลยจ้าน้องทองสิเข้าไปก่อน ส่วนเอ้ยนัดเราก็เกลือไก่ปุ๊บไก่หลายหน่อยนัด
เข้ามาน้องทอง บอกไก่
ไก่ก็ มีเท่านี้แหละเนาะเอ้ยนัดเนาะ เออมันกิน มาจากข้างนอกคุณเบิด ไก่ตอดกิน เอ้ยนัด หมูสะอ่อนแล้วไปใส่เบิดละหมู
ไปแล้ว
หมูเราขอเห็นอยู่ประมาณ เฮาเกลือไก่แล้วเฮาก็สิไปเกลือปลาต่อเนาะเอ้ยนัด
กินนำกันกินนำกัน ปลาบัดนี้เฮาไปเกลือปลา
บัดนี้เฮาก็สิไปเกลือปลาต่อเด้อจ้า สิถาไปเบิ่งต่อน้องทองน้องเอ้ยนัดเกลือปลาเด้อจ้า บัดนี้เอ้ยนัดก็สิย่างไปเกลือปลาต่อเด้อจ้า น้องทองมาเป็นมือกล้องให้เอ้ยนัดเด้อจ้า ส่วนแม่น้อยบ่อยู่ ส่วนแม่น้อยไปเฮือนสะอ้นสะอ้นน้อยอยู่ในอยู่พุ่นแหละเราเมื่อแล้วสะอ้นน้อยเราก็บ่ได้อยู่ในบ้านพัก เอ้ยนัดเราก็สิย่าง อ๋อปลาหลายเนาะ
มีบ่หัวอาหารปลาปลาก็กินห้ำบ่
เกลือเบิ่งลงเกลือเบิ่งจะมากินทำ บ่น่าก่อไว้หน่อยนะมีซองนะมีซองอันนี้ ปลาเราก็หลายอยู่ มันกินบ่นัด
ก็สิแม่นเลย ปลากินห้ำบ่
เออกิน
ปลางามอะดิ
กินเลยนัด
กินบ่
โดย
ยังแม่น เบิ่งเบิ่งเบิ่งถ่ายเบิ่งปลาแล้ว
เฮ็ดให้มันกินเนี่ย มันกินก็หลายหลาย
ปลาละหลายเนาะ
โดยนี่ตัวนี้ก็หลายนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึง
เอามันกินห้ามเลยนะ
เดี๋ยวกำลังจะทำ
ตัวนี้ก็หลายเลย หลายเต็มเนาะ แต่เว้นกำลังสิตกหน่อยนะ
แม่น มีระเบิดก็พี่ต่อครับ
บัดนี้เอานะแล้วก็สิเกลือตัวนี้โต
กินแล้วเจอได้หรือเปล่า
มีสองน้องเลยนะ น้องนี่ก็มี โอ้กินห้ำเลยนะ เนี่ยปลาตัวปลา ມີດອກບົວນຳເລີຍ.
ເອົາເລີຍ ຂໍອຽງເອົາຄື
ຫຼາຍເນາະນະ ປາສອງອັນນີ້
ໃຫ້ເພິ່ນທຸກມື້ ເອີ ມາ ເກືອໃຫ້ເພິ່ນທຸກມື້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫຼາຍໆເນາະໄອ້ນັດ.
ປາເຮົາມີແຕ່ໂຕງາມ.
ບໍ່ໜ້າ ລາວເອົາຄ້ອນມາໃສ່ມັນຢູ່ບໍ່ໄອ້ນັດ ຄ້ອນໄມ້.
ມາຫຼິ້ນນຳພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີຈ້າປ້າລຸງ.
ບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ເອີ
ແມ່ເອົາເງິນເທີແລ້ວຊື້ຄ່າຂະໜົມ.
ເອີ ອີແມ່ເອົາເງິນເຮີຄ່າຂະໜົມ. ລາວບໍ່ໄດ້ຂີ່ລົດລາວໄປບໍ່? ຂີ່ລົດບ່າວອຸ້ຍບໍ່?
ໂດຍ.
ເອີ ນ້ອງທອງ ນ້ອງໝູກກໍຢູ່ເນາະ ຂ້ອຍກໍຢູ່ຄືກັນ. ນ້ອງລຸງໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລຸງໄດ້ສົດງາມໄປນຳແມ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍລຸງລືມນ້ຳຢູ່ແຕ່ໂຮງຮຽນ.
ບໍ່?
ກໍເລີຍເອົາມານຳ ລາວວ່າຊິເອົາໄປໃຫ້ລຸງ ແລ້ວກໍອີແມ່ບອກວ່າລຸງບໍ່ຢູ່.
ລຸງໄປມະຫາໄຊ. ເອີ ມີແຕ່ແມ່ເຈົ້າເນາະໄປເນາະ. ເອື້ອຍນາງນ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ໄປນຳເນາະ.
ລຸງວ່າມະຫາໄຊກັບ
ກັບເຊໂນ ກັບທ່າແຂກ.
ກັບທ່າແຂກ. ນ້ອງລຸງເວົ້າວ່າມັນບໍ່ແມ່ນອັນດຽວກັນ.
ບໍ່ແມ່ນອັນດຽວກັນໄດ໋ເລີຍ. ເອີຍ ຜັກບົວເຮົາຫັ້ນນະ ເບິ່ງນະນ້ອງທອງ.
ໂອ້ ໃຫຍ່ເປັນດອກເລີຍຕິ.
ສູງອີ່ຫຼີ.
ມັນນະ ລາວຍັງຊິຕັດຖິ້ມໃຫ້ປົ່ງໃໝ່.
ເອົາ ຄືປະຕິ
ເປັນດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜັກບົວແຂງ.
ຫຍັງນີ້?
ໃຜເຮັດນະ?
ໃຜເຮັດ? ໝາ
ໄປປູກ ໄປປູກໃຫ້ໃໝ່.
ໝາໄດ໋.
ໃບຊາ. <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນດອກຢູ່ເນາະ ສູງອີ່ຫຼີ ບັດປູກຢູ່ໂຮງຮຽນຫັ້ນນະ. ເດ້ ນີ້ ນີ້ ນີ້
ໃຜກໍຖາມຫານ້ອງລຸງວ່າໄປໃສ ໄປໃສ.
ມື້ນີ້ບໍ? ໃຜກໍຖາມຫານ້ອງລຸງ.
ຂະໜາດຄົນບໍ່ແມ່ນໝູ່ຂອງເຮົາກໍເຂົາຍັງມາຖາມ.
ບໍ? ນ້ອງລຸງໄປໃສບໍ? ຄືບໍ່ມາບໍ?
ປ່ຽນແຕ່ຄົນ
ໄປກິນເຂົ້າບໍ່ທອງ? ໄປກິນເຂົ້າລະ. ທອງກະກິນເຂົ້າຕໍ່ເດີຈ້າ. ກິນປີ້ງໄກ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາມາແຕ່ເຮືອນສາວອ້ນ.
ປີກໄກ່.
ກິນບໍ່ນ້ອງມຸກ?
ກິນຂາໄກ່ແລ້ວ.
ກິນແລ້ວບໍ່?
ແມ່ເມື່ອຈຶ່ງກິນຂາໄກ່.
ຈະບໍ່ກິນນຳທອງບໍ່? ນ້ອງທອງຊິກິນເຂົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນເລີກໂຮງຮຽນມາ ປີ້ງໄກ່ປີ້ງຫຍັງເຕັມເລີຍ.
ດຽວມາ ເອົາຂາໄກ່ກ່ອນ.
ເອີ ໄປເອົາຂາໄກ່ເດີທາງນະ.
กินปิ้งไก่ มีอันส้มผักพร้อมพี่น้องเอ้ย เฮือนหลังนั้นก็หากะปิดเพลง นัทจึงหากะได้ถ่ายคลิป กิน กิน เอามาเบิดตอนโลด แซ่บบ่น้องทอง
โดย
อยู่เฮือนกับเอื้อยนัท บัดค่ำมาแล้วก็ปิดเบิดประตู ค่ำแล้วเข้าเฮือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ย้าน อยู่เฮือนสองคน ไฟเปิดเมี้ยนเอาประตูหน้าบ้านหลังบ้าน ล็อกประตูเฮือน นอนเฮา กินข้าวกินน้ำแล้วแหละ อยู่กับน้องทองสองคน บ่เป็นหยังดอก <laughs> ส่วนน้องนัทนะยังบ่อยากเด้อจ้าพี่น้อง จักหน่อยสิกินข้าว น้องทองเพิ่นมาตรงนี้ เพิ่นสิกินก่อน เพิ่นหิวข้าว พอดีแล้วแลงเลยนี่ทอง
โดย
เบิดอยู่บ่ข้าว กินให้มันเบิดได้ข้าวนะ
โดย
<laughs> ก็เอาขาไก่มาแล้ว ใส่ขาไก่นะ <laughs> น้องทองลาคลิปซะบัดนี้ ลาให้ไอ้นัทแหน่
ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ฝากช่องไว้นัท TKS ผู้วัน TKS แม่น้อยแฟมิลี่ อย่าขวัญกดติดตามด้วยจ้า
<laughs>
ฝากช่องครอบครัวสาวผู้ไทยแหน่เด้อจ้า
บ๊ายบาย